ในกระบวนการการขายอะค่ะ เราคุยกันไว้ว่าเราจะคุยกันเรื่องการเอ่อตอบข้อโต้แย้งหรือการปิดการขายเนาะเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยเราก็จะเจอปัญหาว่าเสนอไปแล้วแล้วก็ปิดไม่ลงปิดไม่จบ แล้วก็หรือแม้กระทั่งบางทีปิดครั้งเดียวแล้วลูกค้าปฏิเสธแล้วเราก็อาจจะจบแค่นั้นแล้วกลับบ้านเลยเพราะฉะนั้นมันมีวิธีการแต่ไม่ได้หมายความว่าถ้าเราแบบนี้แล้วแล้วเราจะขายได้ทุกเคสก็ไม่ใช่นะคะทุกอย่างมันมีสถิติแล้วก็มันมีจังหวะหรือที่เขาเรียกว่า timing ที่เหมาะสมด้วยนะคะงั้นเดี๋ยวเปียขอแชร์สไลด์นิดนึง ต้องถามก่อนว่ามีมีปัญหากันไหมเรื่องข้อโต้แย้งอ่ะถามนี้ก่อนดีกว่า ในกลวยกรองขั้นตอนการขายมีปัญหาข้อไหนมากที่สุดคะ อ่ะเห็นแล้วจอแล้วเนาะเจ็ดขั้นตอนการขายนี้ใครมีปัญหา ปัญหาส่วนใหญ่เรื่องไหนคะ หรือว่าแบบไม่เอาไม่เป็นปัญหาก็ได้เป็นความ ลำบากใจ เป็นความลำบากใจที่สุดเรื่องอะไรเอ่ยอันนี้คือขั้นตอนการขายทบทวนให้อีกทีหนึ่งนะคะว่ากระบวนการที่เราขายตั้งแต่ต้นจนจบหรือน้องเฟิร์นลองดูว่าที่เราได้ไปทำการขายมาเนี่ยมันมีครบประมาณนี้ไหมมันอาจจะไม่ได้ต้องเรียงบางครั้งอาจจะมีข้ามบ้างอะไรบ้างเป็นเรื่องธรรมดานะคะแต่ให้รู้ว่า concept ของมันคือแบบนี้ข้อที่หนึ่งคือการแสวงหารายชื่อเนาะ ซึ่งก็ทำที่บอกว่า list รายชื่อมีรายชื่อจดรายชื่อแล้วก็วิเคราะห์ลูกค้ามาแล้วด้วยว่าสำคัญที่สุดคือมีตังค์ไหมซึ่งเป็นที่สุดสิ่งที่ถูกต้องแต่แน่นอนเราคิดเขาว่าเขาน่าจะมีตังค์แต่ในความเป็นจริงพอไปได้คุยกันลึกๆมันอาจจะ มีอย่างอื่นเพิ่มเติมก็ไม่รู้ก็ค่อยว่ากันแต่ว่าเบื้องต้นเราต้องวิเคราะห์ก่อนว่าเออมีตังค์ไหมเป็นสิ่งสำคัญอันดับแรกนะคะจากนั้นเนี่ยข้อที่สองสร้างสายสัมพันธ์คือการเปิดใจเมื่อกี้ที่พี่บิงเล่าให้ฟังว่าเราไปพูดคุยสัพเพเหระขายดีไหมโน่นนี่นั่นเหล่านี้คือการสร้างสายสัมพันธ์คือไม่ได้คุยเรื่องประกันแต่คุยยังไงก็ได้ให้เขาชอบเราอยากคุยกับเราอยากฟังเรายิ้มกับเราไม่นั่งกอดอกอะไรประมาณอย่างเงี้ยนี่คือการสร้างสายสัมพันธ์ทีนี้ระบุความจำเป็นหรือการหา หาความจำเป็นหรือที่เขาเรียกว่าหานี้นะคะคือให้ให้รู้ว่าเนี่ยมีลูกกี่คนมีภาระประมาณไหนแล้วแต่นะคำถามมันจะเพื่อให้เรารู้ว่าเราจะโยงไป เสนอประกันตัวไหนเพื่อมาแก้ปัญหาให้กับเขาก็บอกว่าเราเป็นนักขายเนี่ยคือเป็นนักสร้างปัญหา และแก้ปัญหา นักสร้างปัญหาคือ สร้างความกังวลใจให้กับเขาอะว่าเอ้ยนี่ถ้าเกิดเป็นอย่างนี้แล้วไม่มีอันนี้จะเกิดอะไรขึ้นอะไรประมาณอย่างเงี้ยนี่คือสร้างปัญหาแล้วหลังจากนั้นเราก็นำเสนอนำเสนอคือแบบประกัน นำเสนอสินค้าแบบประกันให้เขาว่าตัวนี้จะมาช่วยแก้ปัญหาให้เขายังไงบ้างนะคะ และหลังจากนั้นจริงๆเปียมองว่ามันต้องปิดการขายก่อนตอบข้อโต้แย้งเนาะเพราะปิดการขายแล้วบางเคสมันอาจจะไม่มีข้อโต้แย้งอะไรเลยก็ได้ เราก็จบใช่ไหมคะ แต่ถ้ามีข้อโต้แย้งเราก็ค่อยไปต่อแก้ปัญหาข้อนั้นให้กับลูกค้าเนาะเพราะฉะนั้นอันนี้คือกลวยกองการขายแต่สิ่งสำคัญก็คือว่า นี่ค่ะ หน้านี้สำคัญ หน้านี้สำคัญ ตรงที่ว่าวันนี้เห็นไหมสามเหลี่ยม หัวแหลมกับหัวหัวคว่ำลง จะเห็นว่าถ้าเราให้ความสำคัญด้านซ้าย เน้นสร้างความสัมพันธ์ ฐานล่างคือเปิดใจก่อน เปิดใจเยอะนำเสนอแบบน้อย การปิดการขายก็จะน้อย ความหมายมันคือว่าถ้าเราเปิดใจดี เราจะนำเสนอแบบประกันได้ตรง หรือเขาเรียกว่า ถูกโรคเกาถูกที่คันน่ะ เขาก็จะเห็นความสำคัญและคล้อยตามไปกับเรา เพราะประกันมันซื้อด้วยอารมณ์ถูกต้องไหมคะ ซื้อด้วยอารมณ์ เพราะฉะนั้นเราต้องทำกระบวนการทั้งหมดให้จบ อย่าแค่นำเสนอแล้วไม่ปิด แล้วค่อยมาตามวันหลังลูกค้าอารมณ์เปลี่ยน บางทีเงินไม่ว่างบ้างอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นเราต้องทำให้จบตั้งแต่แรกจนจบจนจนจบเลยปิดการขายไหมถ้าเกิดเราเปิดใจดีนำเสนอแบบดีการปิดการขายจะน้อย คือคล้อยตามไปกับเราแล้วเห็นความสำคัญ แต่ถ้าเรานำเสนออีกฝั่งหนึ่งสีฟ้าเห็นไหมคะ เปิดใจนิดเดียวแล้วก็นำเสนอแบบประกันอย่างเดียว ปิดการขายจะใช้เวลาเยอะหรือใช้มันมันจะเป็นความยากอะค่ะใช้เวลานานและอาจจะปิดไม่ลงด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเน้นเปิดใจสร้างสายสัมพันธ์ หาความจำเป็นของเขาไว้ได้ และช่วยในการปิดการขายจะง่ายขึ้นนะคะ ตรงนี้อันนี้คือเป็นเป็นหลักเป็นหลักทฤษฎีที่ที่เอ่ออยากจะให้ทุกคนเห็นภาพก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยสร้างสายสัมพันธ์ และถ้าเราไม่สามารถที่จะนำเสนอจนจบได้ อย่าเปิดการขาย ไม่งั้นมันจะเสียของ เพราะเราจะได้แค่เปิดเสร็จปุ๊บวันอื่น วันหลังเราจะไปไง เป็นไงบ้างที่เคยเสนอไป ดูหรือยังสนใจไหมทำเลยไหมได้แค่นี้ค่ะ แต่ถ้าเกิดเราทำไปจนจบกระบวนการตั้งแต่ต้น มันจะเหมือนล้อไปด้วยกันคิดไปด้วยกัน แล้วก็มีอารมณ์ร่วมไปด้วยกันนะคะ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะปิดการขายได้ทุกครั้งตั้งแต่การขายในครั้งแรกเสมอไป บางครั้งเหมือนเงี้ยมันก็จะมีที่เราจะต้องรอจังหวะรอเงินรอโน่นรอนี่แต่อย่างน้อยๆเนี่ยก็คือต้องปูสร้างความสัมพันธ์กันเอาไว้ก่อนนะคะ อันนี้เพราะฉะนั้นอ่ะมาต่อ เขาบอกว่าวันนี้เราจะมุ่งเน้นผมไม่มีใครตอบเดี๋ยวดูนะในแชทก่อน มีใครตอบไหม ใครกังวลใจในในขั้นตอนทั้งหมดนี้ไปขอถามก่อนเพื่อที่สำหรับในครั้งต่อๆไป ในขั้นตอนทั้งหมดนี้ใครกังวลใจข้อไหนมากที่สุดอ่าหรือรู้สึกว่าตัวเอง ถ้าเจอติดเรื่องนี้จะจะทำให้เราปิดการขายไม่ได้อ่าหรือ ไม่มีลูกค้าเลยรายชื่ออะไรเงี้ยอยากรู้ว่าใครกังวลใจข้อไหนมากที่สุดแต่ละคน ลองเปิดแชทมีไหมคะ มีใครจะบอกไหม หรือว่าพี่เปียพูดไปเถอะอะไรข้อไหนก็กังวลหมดเป็นแบบไหนจ๊ะ มีไหมคะ อ่าถ้างั้น เดาเองนะเดาเองถ้างั้นเดา ไม่มีใครตอบก็เดาเองเปียมองว่าเรามักจะกังวลใจกับการตอบข้อโต้แย้ง เอาเอาตัวเองเป็นที่ตั้งเนาะตอนสมัยเป็นตัวแทนใหม่ๆเราจะรู้สึกว่าเราตอบข้อโต้แย้งยังไงอะถ้าเขาบอกไม่มีตังค์เราจะไปยังไงถ้าเขาไปอย่างนี้เราจะยังไงอย่างนี้แล้วเราก็จะรู้สึกตกม้าตาย ไม่มีเงินตอบคำถามไม่ได้อ่าโอเค เราเราจะ มันก็ต้องมาวิเคราะห์ก่อนนะถ้าพูดถึงการไม่มีเงินก็ต้องมาวิเคราะห์ว่าไม่มีจริงๆหรือแค่เบี่ยง อ่า ต้องมาดูเพราะฉะนั้นถ้าเกิดไม่มีจริงๆแสดงว่าเราทำกระบวนการตอนแรกในการวิเคราะห์รายชื่อลูกค้าคือแมนแฮท ไม่ถูกไหมเพราะว่าตรงนั้นมันวิเคราะห์กันอยู่แล้วว่ามีเงินไหม อำนาจตัดสินใจเป็นใครโอกาสอะไรต่างๆถูกไหมคะเพราะฉะนั้นก็ต้องมาดูแต่ถ้าบอกไม่จริงๆเขามีตังค์แต่เขาเขาเขาเบี่ยงเราแสดงว่าเขายังไม่ได้เห็นความสำคัญของการทำประกันเดี๋ยวเรามาดูกันเรื่องสาเหตุนี้เนาะนี่เขาบอกว่าสาเหตุของการที่ลูกค้าไม่ซื้อประกันน่ะมีอะไรบ้าง นี่ค่ะห้าสาเหตุหลักนะคะที่ลูกค้าไม่ซื้อหรือยังไม่ทำประกันจริงๆอ่ะลูกค้าไม่มีหรอกที่เราจะขายไม่ได้เนาะแค่ว่าตอนนี้เขายังไม่ซื้อกับเราเท่านั้นเองแต่ถ้าเราไม่หยุดขายวันหนึ่งเปียเชื่อว่าเขาจะซื้อกับเรา นะคะห้าสาเหตุที่ลูกค้าปฏิเสธยังไม่ทำเนาะอันดับแรกคือ no need คือรู้สึกว่าไม่จำเป็น ยังไม่จำเป็นฉันยังแข็งแรงดีฉันยังโน่นนี่นั่นอย่างเงี้ยไม่เคยป่วยอะไรเลยสองไม่ต้องการ ไม่เอา ไม่จำเป็นไม่ต้องการมันก็จะคล้ายๆกันเนาะสามคือไม่มีเงินอ่านะข้อนี้คือไม่มีตังค์อ่ะรู้สี่เหตุผลลูกค้าปฏิเสธแล้วก็ข้อที่สี่คือไม่รีบ เดี๋ยวขอคิดดูก่อน เดี๋ยวไว้ค่อยว่ากันขอจ่ายค่าเทอมก่อนขอโน่นนี่นั่นก่อน เพราะเขารู้สึกว่าเขายังไม่ต้องรีบร้อนใช่ไหมคะและข้อสุดท้ายคือไม่ไว้ใจ ก็คือไม่มั่นใจตัวแทนไม่มั่นใจบริษัทไม่มั่นใจคนขายหรืออะไรประมาณนี้มันจ่ายจริงหรออะไรเงี้ยลักษณะนะคะและนี่คือเหตุผลหลักๆที่ เขาไม่ซื้ออ่ะเรามาดูกัน ในนี้นะคะ แป๊บหนึ่งนะ ขอเอาหน้าขึ้นไปก่อน โอเค จะได้เห็นชัดๆนะคะ เหตุผล ถ้าไม่จำเป็นนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวใครจะแคปไปก่อนก็ได้ หรือใครจะขอตามค่อยบอกกันเนาะ อันนี้ไป ไปนั่นคอร์สมา ไม่จำเป็น สาเหตุของการไม่จำเป็นก็คือ ไม่สามารถชี้ให้เขาเห็นคุณค่าของประกันได้ ไม่จำเป็นเพราะเขารู้สึกว่า ยังไม่ต้องทำอ่ะ แสดงว่าเขายังไม่เห็นคุณค่าถูกไหม เราอาจจะยังทำให้เขา อินไม่มากพอที่แบบทำไมเขาต้องทำประกัน เพราะฉะนั้น เราเราจะต้องเราต้องมาแก้เรื่องนี้คือคือในเรื่องของความจำเป็นที่คนเราทุกคนต้องมีประกันเพราะอะไร นะคะ เหล่านี้ ข้อที่สองคือไม่ต้องการ ก็คือคล้ายๆกันนะคะ จริงๆความไม่จำเป็นกับไม่ต้องการคือคล้ายๆกัน เพราะรู้สึกว่าไม่เห็นความสำคัญของมันอะว่าง่ายๆนะคะ พอต่อมาคือไม่มีเงินไม่มีตังค์ อ่ะเนี่ยค่ะเขาบอกว่าอาจจะทำพลาดในขั้นตอนของการแสวงหารายชื่อไหม ทำให้แล้วก็ไม่สาหรือไม่ก็คือยังไม่สามารถทำให้ลูกค้าหรือผู้มุ่งหวังเนี้ยเห็นความสำคัญของการทำประกันได้ เขาก็เลยปฏิเสธว่าไม่มีตังค์ซึ่งคำว่าไม่มีตังค์มันเป็นการปฏิเสธที่ง่ายที่สุดไง ไม่มีตังค์อ่ะ เออ ใช่ไหมคะ งั้น ไม่รีบ ข้อต่อมาไม่รีบนะคะ ไม่รีบ ก็คือไม่สามารถทำให้ลูกค้าเห็นถึงความเร่งด่วนได้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องแก้ที่เรื่องอะไรอ่ะ ทำให้เห็นว่าวันนี้ทุกอย่างไม่แน่นอน เพราะอย่างที่บอกค่ะ ประกันชีวิตเนี่ยมันขายได้เพราะหนึ่งคือ ความไม่แน่นอน เราทุกคนไม่มีใครรู้ว่าจะต้อง จากไปด้วยเรื่องอะไร และจากไปเมื่อไหร่ ประกันจึงจำเป็นต้องมี กับสองคือเราตราบใดที่คนยังมีความรักความรับผิดชอบต่อคนข้างหลัง หรือแม้กระทั่งต่อตัวเองเนี่ย ประกันจำเป็นต้องมีนะคะ เพราะฉะนั้นความไม่รีบคือเขารู้สึกว่าไม่เป็นไรเขายังแข็งแรงดีเขายัง อายุยังน้อยโน่นนี่นั่น เพราะเราก็ต้องเอาถึงความไม่แน่นอนมาคุยกันนะคะพอไม่ไว้ใจนั่นก็คืออาจจะเปิดใจไม่ผ่านทำให้ลูกค้ายังรู้สึกว่า เออไม่มั่นใจจะทำอาชีพนี้นานไหม จะเป็นตัวแทนแบบ จะเอาเงินเข้าบริษัทหรือเปล่าหรืออะไรต่างๆเหล่านี้นะคะ สิ่งเหล่านี้นี่คือที่ที่ทำให้ลูกค้ายังไม่ตัดสินใจที่จะทำ ทีเนี้ย การตอบข้อโต้แย้งนะคะ อันนี้เป็นทฤษฎีก่อนเนาะเราไปค่อยไปดูในเรื่องของนั้นว่าต้องทำยังไงนะคะ เขาบอกว่าเราไม่ต้องตอบข้อโต้แย้งทุกข้อ ความหมายคือว่าถ้าลูกค้าบอกไม่มีตังค์อ่ะเราแก้ไป แก้เราท่องมาแล้ว แก้ไป เดี๋ยวขอปรึกษาแฟนก่อน แก้ไป ขอโน่นนี่นั่นก่อน เราแก้ทุกข้อกลายเป็นว่าสุดท้ายแล้วลูกค้าก็อาจจะไม่ซื้อ เพราะลูกค้าไม่ได้เป็นปัญหาเหล่านั้นจริงๆ นึกภาพออกไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเลยบอกว่าเราจะต้องหนึ่งคืออ่ะลูกค้าว่ามา ที่จะไม่ทำประกันน่ะ มีอะไรบ้าง ไม่มีตังค์ต้องถามแฟนก่อน นอกจากเรื่องถามแฟนแล้วมีอะไรอีกไหมพี่ ก็แบบเดี๋ยวจ่ายค่าเทอมลูกก่อนอ่ะนอกจากจ่ายค่าเทอมลูกก่อนแล้วมีอะไรอีกพี่ อะไรประมาณอย่างเงี้ย ไล่ไปเรื่อยให้เขาพูดข้อโต้แย้งมาทั้งหมดหรือความกังวลใจที่เขารู้สึก จากนั้นเราค่อยถามเขาว่า โอเค ในข้อที่พี่พูดมาทั้งหมดเนี้ยพี่กังวลเรื่องอะไรมากที่สุด เรียกว่าล็อกข้อโต้แย้ง เพื่อหาให้ได้ว่าข้อโต้แย้งจริงคืออะไร แล้วหลังจากนั้นเราค่อยตอบข้อโต้แย้งนั้น อย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นเหมือนในความเป็นจริงเวลาเราไปขายหรือว่ารุ่นพี่ลองนึกภาพที่เราไปขายประกันกัน เราอาจจะไม่บอกเราอาจจะไม่ได้ใช้คำพูดสวยหรูว่าเอ้ยนอกจากเรื่องนี้แล้วมีอะไร นอกจากมีอะไรเราอาจจะไม่ได้พูดแบบนั้น แต่เราอาจจะแบบเออแล้วแล้วไงต่อ แล้วแล้วมีอะไรอีกอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะ แล้วจากนั้นเราก็ค่อยแก้ข้อโต้แย้งเหล่านั้นให้กับลูกค้า แสดงว่าถ้าลูกค้ากังวลแบบล็อกแล้วก็คือข้อนี้แสดงว่านี่คือปัญหาของเขา ข้อโต้แย้งไม่ใช่การที่จะไม่ซื้อ แต่เขาแค่ต้องการให้เราอ่ะช่วยบอกเขาว่า แล้วเขาอ่ะทำไมถึงจะต้องทำด้วยเหตุผลต่างๆ เท่านั้นเองนะคะ และเมื่อตอบข้อโต้แย้งแล้วอย่าลืมทุกครั้งจะต้องวกมาปิดการขาย เมื่อเราคุยกับลูกค้าแล้ว อย่าลืมที่ต้องกลับมาปิดการขายด้วยด้วยด้วยคำพูดที่สำหรับการปิดการขายไม่ว่าจะเป็นขอบัตรประชาชน หรือขอคีย์ดูก่อนอ่ะปัจจุบันนี้เราเราขอคีย์ดูก่อนเนาะสมัยก่อนเราบอกว่ายื่นปากกาให้ลูกค้าเซ็นแบบนี้แต่ปัจจุบันนี้เราบอกว่าโอเค ปิดการขายด้วยกัน เดี๋ยวขอขอคีย์ไปก่อนแล้วกันนะ ส่งให้บริษัทพิจารณาขอบัตรประชาชนเหล่านี้ค่ะ นี่คือเป็นขั้นตอนในการปิดการขาย ส่วนปิดแล้วลูกค้ายังเดี๋ยวก่อนขอตัดสินใจก่อนอีก อย่าเพิ่งกลับ อย่าเพิ่งปิดแฟ้มหรือว่าปิด iPad แล้วกลับบ้าน ต้องคุยกันต่อ การปิดการขายในแต่ละครั้งเวลาเราไปขายลูกค้า เราจะต้องปิดการขายไม่น้อยกว่า สามถึงห้า ครั้งนะคะ ไม่น้อยกว่า สามถึงห้า ครั้งความหมายก็คือว่าในวันนั้นๆน่ะ คุยไปแล้วยังไม่ซื้อพยายามหาเรื่องเนี่ยเหมือนอย่างหน้านี้ค่ะ หาเรื่องโน้มน้าวใจมีเรื่องเล่า หรือเรื่องสะเทือนใจหรือข่าวในหน้าทีวีหรืออะไรก็ตาม แล้วก็กลับมาปิดการขายเขาอีก อย่าเพิ่งแบบพอเขาปฏิเสธครั้งหนึ่งแล้วเราไปเราก็กลับบ้านเลย อย่าทำแบบนั้น มันเสียโอกาสเพราะอะไรเพราะว่าเราไม่รู้ว่าครั้งต่อไปลูกค้าจะรับนัดเราอีกไหมเราจะมีโอกาสได้เจอเขาอีกหรือเปล่าสองอารมณ์มันมันผ่านไปแล้วอ่ะเดี๋ยวเขาจะแบบเออล่วงเลยไปนะคะ เพราะฉะนั้นพยายามปิดให้จบในครั้งแรกในในในตอนที่เราไปขายประกันเลยนะคะโอเคทีนี้เมื่อกี้ที่ เมื่อกี้ที่ปุ๋ยบอกว่า เออเขามีแบบไม่มีเงินนะคะ เดี๋ยวจะให้ให้ guideline ต้องเอาเป็น pattern แบบนี้ดีกว่านะ เป็น guideline จากอันนี้แล้วเราไปปรับ adapt เป็นของเรานะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวไปส่งให้นะ เขาบอกว่าถ้าไม่มีตังค์ไปสรุปง่ายๆก็คือว่า ถูกต้องเพราะพี่ไม่มีเงินถึงต้องควรจะทำประกัน แล้วแต่สไตล์นะ อันนี้ก็คือเขาแบบว่าเฮ้ยให้ลูกค้ารู้สึกว่าอ้าวคืออะไรวะ เพราะถ้าเงินมีเต็มบ้านหรือว่ามีเงินเยอะแล้วอะประกันก็ไม่จำเป็น เขาก็อาจจะแบบเออมีความงงๆแล้วก็มาคุยกันต่อว่า ถ้าวันนี้พี่มีตังค์อะพี่สามารถที่จะจ่ายค่ารักษาเองก็ได้ พี่ไม่ต้องเป็นนั่นนี่นั่น แต่ถ้าวันนี้พี่ไม่มีตังค์ยิ่ง ถ้าเกิดมีอะไรเกิดขึ้นหรือไม่สบายหรือเจ็บป่วย หนักเข้าไปอีก ประมาณนี้นี่คืออันนี้นะคะ และที่สำคัญค่ะ เนี่ยเขาบอกว่าอีกอันนึงก็คือว่าที่ไปจำนะก็คือว่าเควันนี้พี่บอกว่าพี่ไม่มีตังค์อ่ะเปียไม่มีปัญหาอะไรเลย โอเคได้ แต่ถ้าคำพูดคำพูดที่พี่ว่าไม่มีตังค์เนี่ย มันเป็นคำพูดของลูกพี่ของแฟนพี่ของเมียพี่อ่ะแล้ววันนั้นพี่ไม่สามารถที่จะช่วยอะไรเขาได้ เพราะพี่ไม่อยู่แล้วอ่ะ พี่คิดว่าลูกพี่เมียพี่จะน่าสงสารไหม ถ้าพี่อยู่อ่ะคำว่าไม่มีตังค์อ่ะ พี่สามารถจะหาได้อยู่แล้ว พี่สามารถจัดการได้ แต่ถ้าคำว่าต้องจัดการเนี่ยเป็นลูกพี่อ่ะ นี่คือเปียเคยใช้คำนี้นะ ตอนเคสลูกค้าจะซื้อซื้อเอ่อซื้อประกันสุขภาพแล้วมีข้อข้อเสนอใหม่ แล้วลูกค้าไม่เอาเปียบอกว่าพี่ตอนลูกพี่ป่วยไม่สบายจ่ายเองสองสามแสนพี่ทำได้ เพราะเป็นพี่ แต่ถ้าวันนั้นน่ะ มาเป็นวันนี้แล้วคนที่ไม่สบายแล้วค่าใช้จ่ายสองสามแสนเป็นพี่อ่ะ พี่คิดว่าลูกพี่จะสามารถทำแบบที่พี่ทำได้หรือเปล่า เพราะฉะนั้นวันนี้วางแผนเพื่อตัวเอง ถ้าพี่รักลูกทำเพื่อตัวเอง เพื่อไม่ให้ลูกอ่ะ ต้องมาเครียดกับเรื่องนี้ได้ไหม อย่างเงี้ยค่ะ ที่ที่เปียที่เปียใช้นะ ซึ่งเห็นไหมคะ แต่ละคนสไตล์ไม่เหมือนกัน แต่อันนี้คือเป็น pattern เดี๋ยวเปียส่งให้นะคะ แล้วลองไปอ่านแล้วลองแปลงเป็นตัวเรา ไม่ได้บอกว่าต้องเอาแบบนี้ไปทั้งดุ้นนะ มันมันสามารถแปลงได้นะคะ แล้วก็เป็นตัวเราแล้วก็ท่องมัน เพราะแน่อุ้ยมันยาวจังเลย ไม่จำเป็นต้องเป๊ะตามนี้ แต่ให้รู้ guideline ให้รู้ guideline ว่าถ้าบอกไม่มีตังค์เราจะไปยังไง หรือบางครั้งเราจะใช้แบบนี้ก็ได้ ใช่เข้าใจ เพราะส่วนใหญ่แล้วเนี่ย เราจะไม่มีเงินสำหรับสิ่งที่เราเห็นว่ามันไม่สำคัญ จริงไหมพี่ พี่เห็นด้วยไหมบอกก็ก็อาจจะใช่หรือไม่ใช่ไม่รู้ พี่เข้าไปเดินร้าน iPhone ป่ะไอ Apple น่ะ คนรอซื้อ iPad เต็มไปหมด ถามว่าเขาพร้อมไหมอะบางคนยังรูดบัตรบางคนยังผ่อนเลย แต่เพราะอะไรอะเพราะว่าอยากได้ แต่วันเนี้ยประกันน่ะ มันคือคุ้มครองพี่เราก็ต้องวกกลับมาที่เรื่องความคุ้มครองแบบเนี้ยค่ะ ลักษณะเนาะ